สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่ที่ถนนหน้าพระลานครับ หรือว่าถนนใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง พามาดูอุโมงค์หน้าพระลานทั้งสองจุดว่า หลังจากที่เปิดใช้ไประยะหนึ่งแล้ว ยังโอเคอยู่ไหมหรือว่าเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวบริเวณนี้ด้วยครับคึกคักแค่ไหน ตามไปดูกันเลยครับ อุโมงค์หน้าพระลานครับมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกันจุดที่ หนึ่ง ก็คืออยู่ที่ถนนหน้าพระลาน จุดที่ สอง ก็คืออยู่ที่หน้าทำการไปรษณีย์ไทย สาขาหน้าพระลานครับ โดยน็อตจะขอเรียกรวมๆว่าอุโมงค์หน้าพระลาน และอุโมงค์หน้าไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลานครับ เพื่อความง่ายในการทำความเข้าใจครับ โดยวันนี้จะเดินเข้าสู่อุโมงค์หน้าพระลานตรงประตูที่ สอง จากนั้นก็จะเดินเข้าสู่ภายในครับ เมื่อเราเดินเข้ามาภายในโถงกลางอุโมงค์หน้าพระลานครับ เราจะพบกับความสวยงามอลังการภายใน ทั้งการตกแต่งภายในด้วย และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จัดไว้ให้ผู้ที่จะมาใช้อุโมงค์หน้าพระลานแห่งนี้ครับทำให้เราเห็นถึงความอลังการความสวยงามและการตกแต่งที่ใช้เวลาในการตกแต่งค่อนข้างนาน แต่ถือว่าผลงานที่ออกมามีความสวยงาม และมีความเหมาะสมสำหรับอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงของประเทศไทยครับ ภายในโถงกลางอุโมงค์หน้าพระลานครับมีการตกแต่งด้วยภาพเก่าๆหรือว่าวันวานของกรุงเทพมหานครครับทำให้เห็นพัฒนาการหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานครจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับ และที่สำคัญภายในยังตกแต่งด้วยโทนสีที่ดูดีและมีความสวยงามดูเรียบหรูแต่มีความแพงและทันสมัยครับ อีกทั้งยังมีการนำหลักการอารยสถาปัตย์มาใช้ในการออกแบบส่วนต่างๆภายในโถงกลางตรงนี้ครับเช่นมีจุดประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจนและมีการสร้างห้องน้ำชายจำนวน ยี่สิบเอ็ด ห้อง ห้องน้ำหญิงจำนวน ห้าสิบห้า ห้อง รวมถึงห้องน้ำสำหรับคนพิการ อีกทั้งยังมีการสร้างลิฟต์ขึ้นลงสำหรับคนพิการและคนชราด้วยครับ ถือว่าเป็นการนำหลักอารยสถาปัตย์มาใช้ในการออกแบบสถานที่ต่างๆ ให้สามารถใช้ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมครับ และในภาพตอนนี้จะเป็นทางออกที่ สี่ ของอุโมงค์หน้าพระลานครับ โดยทางออกที่ สี่ นี้จะเป็นบันไดเดินขึ้นลงครับ จะไม่ได้เป็นบันไดเลื่อนเหมือนทางออกที่ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ไม่ว่าจะเป็นบันไดขึ้นลงธรรมดาหรือว่าจะเป็นบันไดเลื่อนครับ ก็สามารถเดินทางมาใช้อุโมงค์หน้าพระลานได้อย่างสะดวกรวดเร็วเช่นกัน เนื่องจากทางเข้าอุโมงค์ทั้งสี่ทางไม่ได้อยู่ห่างกันมากครับ ที่สำคัญบริเวณใกล้ๆกับทางขึ้นลงแต่ละทางครับ ยังมีลิฟต์ขนส่งสำหรับขึ้นลงสำหรับผู้พิการและก็ผู้สูงวัย สามารถเดินทางมาใช้อุโมงค์หน้าพระลานแห่งนี้ได้อย่างสะดวกครับ เนื่องจากมีการทำทางลาดเอียงสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ ให้สามารถเดินทางเข้าสู่ลิฟต์โดยสาร บริเวณอุโมงค์หน้าพระลานนี้ได้อย่างสะดวก อีกทั้งเป็นการเห็นความสำคัญของความเท่าเทียมกันของทุกคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยครับ จากนั้นเราก็จะเข้าสู่อุโมงค์หน้าพระลานอีกครั้งหนึ่งครับ ผ่านประตูที่สาม ซึ่งประตูที่สามนี้อยู่ฝั่งศาลหลักเมืองครับ อยู่หน้าวัดพระแก้วเช่นกัน โดยประตูทางเข้าออกที่สามนี้จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นลงครับ ถ้าใครไม่อยากเดินลงด้วยบันไดทางขึ้นลงแบบธรรมดาในประตูที่สี่ ก็สามารถเดินมาอีกนิดนึงก็ถึงประตูทางเข้าที่สามครับ เพื่อเข้าสู่ด้านในครับ อุโมงค์หน้าพระลานนี้ครับมีระยะทางทั้งหมด เก้าสิบหก เมตร พื้นที่รวมทั้งหมด หกพันสองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรครับ ประกอบไปด้วยห้องน้ำชาย ยี่สิบเอ็ด ห้อง ห้องน้ำหญิง ห้าสิบห้า ห้อง รวมทั้งห้องน้ำคนพิการ อีกทั้งภายในบริเวณโถงกลางครับ มีการตกแต่งสถานที่ต่างๆ ให้สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนกายของพี่น้องประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ นอกจากนั้นภายในอุโมงค์หน้าพระลานยังมีจุดประชาสัมพันธ์ มีกองอำนวยการและมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำการเดินทาง และที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่คอยรักษาการความปลอดภัย ทำการตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า ยาวไปกระทั่งถึงเวลาประมาณ หกโมงเย็นเลยครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินมาที่ประตูที่หนึ่งของอุโมงค์หน้าพระลาน โดยประตูที่หนึ่งนี้จะเป็นทางออกที่เป็นบันไดเลื่อนขึ้นลงครับ และอยู่ฝั่งสนามหลวง น็อตจะพามาเดินดูว่าบริเวณรอบๆของอุโมงค์หน้าพระลานใกล้ๆกับฝั่งสนามหลวงนี้เป็นยังไงบ้าง มีการก่อสร้างหรือว่ามีการตกแต่งเก็บงานอารยสถาปัตย์ใกล้ๆลิฟต์เป็นยังไงบ้าง แม้ว่าจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้พื้นที่อุโมงค์หน้าพระลานได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วก็ตามครับแต่ว่ายังมีส่วนต่างๆ หรือว่าส่วนเล็กน้อยที่ยังเก็บรายละเอียดอยู่อย่างเช่น การจัดการเรื่องอารยสถาปัตย์หรือว่าการตกแต่งบริเวณใกล้ๆกับลิฟต์ ซึ่งมีการดำเนินการปรับปรุงหรือว่ามีการก่อสร้างเก็บรายละเอียดในส่วนของทางลาดเอียงสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุที่จะเดินทางมาใช้อุโมงค์หน้าพระลานแห่งนี้ โดยผมมองว่าการทำทางลาดเอียงและการปรับปรุงทางเท้าให้รองรับการใช้งานวีลแชร์ของผู้พิการและผู้สูงอายุให้สามารถเดินทางมาใช้งานได้นั้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ เพราะว่าจากปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราเห็นในหลายๆพื้นที่ พอผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุเข็นวีลแชร์มาใช่ไหมครับ ก็จะติดตรงปัญหาที่ว่าทางเท้าใช้ไม่ได้หรือว่าทางเท้าไม่ได้รองรับการเดินทางด้วยวีลแชร์ครับ จะเห็นว่าคลิปนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ แสงแดดที่สาดส่องไปยังพระปรางของวัดพระแก้วครับ สีทองสวยงามมากๆครับ ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมในการถ่ายรูปค่อนข้างสวยงามเลยครับ บนอุโมงค์หน้าพระลานตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวบริเวณนี้ และเดินทางมาถ่ายรูปบริเวณอุโมงค์หน้าพระลาน โดยมีภาพพื้นหลังเป็นพระบรมมหาราชวังที่สวยงามครับ จากนั้นเดินไปที่อุโมงค์หน้าพระลานตรงบริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลานครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สองของโครงการก่อสร้างอุโมงค์หน้าพระลาน โดยจุดที่สองนี้จะมีระยะทางทั้งหมด สามสิบเจ็ด เมตร พื้นที่รวม สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ซึ่งมีการทำอุโมงค์ลอดเข้าใต้ตึกสวยงามที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนๆแล้วครับ เชื่อมทางออกไปยังหน้าพระบรมมหาราชวัง โดยฝั่งพระบรมมหาราชวังครับ จะมีทางขึ้นลงแบบธรรมดาครับ แล้วก็มีลิฟต์โดยสารหนึ่งตัวส่วนฝั่งหน้าที่ทำการไปรษณีย์ไทย สาขาหน้าพระลานตรงนั้น จะมีบันไดเลื่อนแล้วก็มีลิฟต์โดยสารด้วยครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ ในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปน็อตจะพามาดูความคืบหน้าว่าอุโมงค์หน้าพระลานตรงหน้าที่ทำการไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลานตรงนี้ มีความคืบหน้าไปมากแค่ไหน ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นับตั้งแต่เปิดให้เข้าใช้พื้นที่ของอุโมงค์มหาราชตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมารวมถึงอุโมงค์หน้าพระลานจุดที่หนึ่งครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาเช่นกันครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่แวะเวียนเข้ามาใช้พื้นที่ครับอย่างไม่ขาดสายเลย แต่ถ้าถามว่าเป็นไปตามเจตนารมณ์หรือว่าตามวัตถุประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรที่เกิดจากการข้ามถนนของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติบริเวณถนนมหาราชและถนนหน้าพระลานนั้น ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับสำหรับที่ผมมองเพราะว่ายังมีนักท่องเที่ยวที่เดินข้ามถนนตรงนี้และทำให้รถติดอยู่เหมือนเดิม ในต่อไปในอนาคตก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีการประชาสัมพันธ์ ไปยังนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้รู้จักอุโมงค์ตรงนี้มากขึ้น และใช้งานมากขึ้นครับผม สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ